ในส่วนของงานหลังนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้มาดูนะครับเกี่ยวกับการทำงานฐานรากนะครับ ก็คือเป็นงานฐานรากของโรงจอดรถนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชม เราทำการสกัดพื้นออกไปหมดเลยนะ พื้นตรงนี้ ต้องบอกว่าทางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้มีเสาเข็มมาให้นะครับ ระยะของ footing ตรงนี้จะมีทั้งหมด สาม หลุม ระยะต่อหลุมเนี่ยเราจะให้ไม่เกินนะครับสี่เมตร หรือระยะเสาเข็มเนี่ยจะไม่เกิน สี่ เมตร ตรงนี้ระยะเกิน สี่ เมตร ประมาณ ห้า เมตร เราจึงให้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยลงทั้งหมด สาม ต้นนะครับ เพราะว่า สาม ต้นเนี่ยระยะเฉลี่ยมันจะแคบลงถูกไหม แต่ถ้า สอง ต้นเนี่ยมันจะเกิน สี่ เมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราให้ระยะที่ไม่เกิน สี่ เมตรนะครับ โครงการนี้เขาออกแบบมาแบบดีมากนะครับ ซึ่งเขายกตัวบ้านเนี่ยให้สูงกว่าพื้นถนนเนี่ยต้องบอกตรงว่ามากกว่า สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สูงมากๆคุณผู้ชม หลังบ้านตรงนี้ เราก็เทพื้นแล้วนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตรงนี้เรา protect งานให้คุณลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะครับ เราพยายามนะครับ ไม่อยากให้ตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยเกิดปัญหานะครับ รวมถึงรั้วด้วยคุณผู้ชม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบ้านกลางเมือง The Edition บางนา วงแหวน หลังนี้เลย บ้านกลางเมือง The Edition บางนาวงแหวนนะครับ โครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งแบบทาวน์โฮมเนาะ และปัจจุบันนะครับเขาจะทำลักษณะคล้ายๆแบบเป็นบ้านแฝดแบบสไตล์แบบโมเดิร์นมากๆคุณผู้ชม ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะนะครับ ก็คือแบบลักษณะบ้านแบบสไตล์แบบโมเดิร์นแบบเป็นกล่องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ลักษณะที่ดูทันสมัยแล้วก็แตกต่างนะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านแฝดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแทบดูไม่ออกเลยนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นประมาณว่าแบบบ้านเดี่ยวแบบสไตล์ใหม่นะ แต่จริงๆแล้วเขามีห้องหนึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่เป็นคล้ายๆแบบผนังที่เป็นหินเนี่ยเชื่อมกับเพื่อนบ้านนะครับ ในส่วนนี้จึงให้นิยามว่าเป็นบ้านแฝดได้นะครับ ในส่วนของงานหลังนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้มาดูนะครับเกี่ยวกับการทำงานฐานรากนะครับ ก็คือเป็นงานฐานรากของโรงจอดรถนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชม เราทำการสกัดพื้นออกไปหมดเลยนะ พื้นตรงนี้ ต้องบอกว่าทางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้มีเสาเข็มมาให้นะครับเขา on ground ก็คือเขาเทปูนนะครับ จบเลยก็คือวางเหล็กเทปูนจบ แต่อันนี้นะครับเราทำใหม่นะครับ ซึ่งเราเอาแมคโครนะครับ ก็คือแมคโครเล็กเนี่ยมาแยกพื้นออกทั้งหมดเลย ซึ่งพื้นตรงนี้นะครับ ด้วยโครงการที่เขาเทให้เนี่ยมีความหนาอยู่แล้วนะ เวลาแยกเนี่ยแยกยากมากๆคุณผู้ชม แต่ด้วยระยะยาวแล้วนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการนะเพื่อที่จะนะครับไม่ให้พื้นเนี่ยมันทรุดนะครับ ตรงนี้จึงจะเป็นจะต้องลงเสาเข็มนะ ที่เสาเข็มที่เราใช้ก็จะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้ จะมีระดับนะครับ เวลาจบพื้นแล้วเนี่ยจะไม่ต่างจากนะครับพื้นถนนโครงการเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าต่างมากนะครับรถพวกซุปเปอร์คาร์หรือรถอ่าโหลดต่ำๆนะครับ จะไม่สามารถขึ้นไปจอดด้านบนได้ ตรงนี้เราจะต้องหาระดับเป็นพิเศษ ซึ่งยิ่งหาระดับนะครับ ยิ่งจะต้องแยกพื้นหรือจะต้องขุดดินลงไปเนี่ยลึกมากเท่านั้นคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าระยะ footing ของเราเนี่ยด้วยความลึกก็คือ หกสิบ เซนนะครับ ระยะคานนะครับ ของหลังนี้นะครับ เราจบที่ สามสิบ เซนนะครับ คานนะ สามสิบ footing หกสิบ เป็น เก้าสิบ แล้ว เทพื้นอีก สิบ เซน ดังนั้นเนี่ยพื้นตรงนี้เนี่ยเราจะขุดลึกลงไปมากที่สุดก็คือประมาณ หนึ่ง เมตร จากพื้นเดิม ดังนั้นลึกพอสมควรเลยนะ ทีนี้ถามว่า เวลาเราขุดพื้นหาระดับแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือระดับจบหรือที่เรียกว่า finishing นะครับ finishing ของเราเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะให้จบนะครับ ไม่ต่างจากถนนหน้าบ้าน เยอะนะฮะ เพราะว่าเวลาขึ้นมันจะขึ้นยากใช่ไหมคุณผู้ชม ทีนี้ในลักษณะของการจบพื้นเราต้องเผื่อกระเบื้องไว้อีกนะครับ ประมาณ ห้า เซน ดังนั้นเนี่ย <coughs> ในลักษณะของการปูของเรานะครับ เราก็จะทำการหาระดับนะครับก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำทุกอย่างเลยคุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะหาระดับได้นะครับ จะต้องหาระยะของเสาเข็มก่อน ซึ่งหลังนี้นะครับ เราลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องหาก่อนว่าเราจะลงเสาเข็มจุดไหนบ้างนะครับ อย่าง ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าแบบดูแบบบ้านๆเลยนะ ก็ต้องลงแบบเป็นมุมถูกไหมเพราะว่าอะไรเราทำคานยื่นไปรับใช่ไหม ไม่ผิดเลยฮะเราลงเป็นมุม ระยะที่เราลงเสาเข็มนะครับ ก็คือระยะ footing ตรงนี้แหละ คุณสังเกตนะว่าตรงนี้เป็นหลุมสี่เหลี่ยมนะครับ footing ตรงนี้เราทำการเทนะครับ แล้วก็ทำการเอาคานเนี่ยวางไว้บนหัว footing นะครับ ซึ่งระยะของ footing ตรงนี้จะมีทั้งหมด สาม หลุม ระยะต่อหลุมเนี่ยเราจะให้ไม่เกินนะครับ สี่ เมตร หรือระยะเสาเข็มเนี่ยจะไม่เกิน สี่ เมตร ตรงนี้ระยะเกิน สี่ เมตร ประมาณ ห้า เมตร เราจึงให้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยลงทั้งหมด สาม ต้นนะครับ เพราะว่า สาม ต้นเนี่ยระยะเฉลี่ยมันจะแคบลงถูกไหม แต่ถ้า สอง ต้นเนี่ยมันจะเกิน สี่ เมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราให้ระยะที่ไม่เกิน สี่ เมตรนะครับ จึงต้องจึงจะเป็นต้องลง สาม ต้น แถวนี้นะครับเป็นแถวริมสุดนะครับที่อยู่นะครับตรงแบบขอบของพื้นที่จะจอดรถนะครับ ตรงนี้คือ หนึ่ง แถวก็คือ สาม ต้น และต่อมานะครับอีกแถวหนึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเราให้ระยะที่นะครับประมาณ สี่ เมตรไม่เกินนะครับ ตรงนี้ก็ได้อีกแถวหนึ่งนะครับ แถวหนึ่งตรงนี้ก็ สาม ต้นเหมือนกัน จะต้องขนานกันคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม จะต้องขนานกับ หนึ่ง สอง สาม ของฝั่งนี้นี่เลย หนึ่ง สอง สาม ของฝั่งนี้จะต้องขนานกัน ซึ่งทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายมือผมหรือขวามือผมเนี่ยนะครับ เสาเข็มจะต้องวางตรงกันเป็นแนวเดียวกัน ซึ่งแนวของเสาเข็มจะถูกนะครับ รัดด้วยคาน ตรงนี้คานนี้ก็จะเชื่อมกัน เห็นไหมตรงเสาเข็มกัน ตรงนี้แถวแรกนะครับ อ่า แถวที่สองตรงกัน และแถวที่สามข้างหลังผมก็จะตรงกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะรับน้ำหนักนะครับ โดยเสาเข็มโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะมีคานนะครับในการเชื่อม เพื่อที่จะให้อ่าเป็นการแชร์น้ำหนักไปนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชม ยังจะต้องลงเสาเข็มนะครับ ฝั่งข้างตัวบ้านอีกนะครับ ซึ่งฝั่งข้างตัวบ้านตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้เราเอาไม้มาวางไว้ ตรงนี้มีอีกแถวหนึ่งคุณผู้ชม และด้านหลังของผมก็มีอีกนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้นะครับ การลงน้ำหนักนะครับของอ่ารถนะครับ หรือลงน้ำหนักของอะไรก็แล้วแต่ที่จะมายืนอยู่บนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าพื้นตรงนี้จะทรุดหรือจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเสาเข็มที่เราใช้เป็นไมโครไพล์เราตอกลึกนะครับ ลงไปเนี่ยก็คือเท่ากับตัวบ้านเลย เราใช้รัดเทนโบที่หนึ่งเซนติเมตรนะครับในการตีทั้งหมด สิบ ครั้งของเสาเข็มไมโครไพล์ส่วนนี้คุณผู้ชมสังเกตนะว่า เราดูแลงาน protect งานนะครับ ถ้าเป็นฝั่งตัวบ้านนะครับ เราจะเลือกใช้โฟมนะครับ ตรงนี้เป็นโฟม ที่เราเอามาต่อกันนะครับ แล้วเราก็เอามาแปะไว้เวลาเราเทเนี่ยนะครับคอนกรีตตรงนี้จะไม่ไปเกาะกับตัวบ้านคุณผู้ชม ซึ่งโฟมเนี่ยเราทำรอบหมดเลยด้านหลังผมก็มีโฟมเห็นไหมสิ่งที่ติดกับตัวบ้านตรงนี้ก็มีนะครับ แม้กระทั่งที่ติดกับตัวคานนะครับของเสาตรงนี้ ด้านล่างเรามีโฟมให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เวลาเทพื้นเสร็จแล้วนะครับ มันจะแยกส่วนกันกับตัวบ้านคุณผู้ชม มันจะไม่ไปยึดเกาะนะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีโฟมมีปัญหาไหมถ้าไม่มีโฟมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นปูนเก่าปูนใหม่มันก็เกาะกันยาก เว้นแต่คุณเอาเหล็กไปเสียบ ดังนั้นเนี่ยห้ามเอาเหล็กไปเสียบในตัวบ้านเลย มันจะไปดึงตัวบ้านนะนะครับ ดังนั้นจะต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ ในการที่จะทำงานฐานราก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพากันพังมาทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ เทพื้นพร้อมกับคานทีเดียวเลย โดยใช้รถแผ่นปูน เลือกใช้ strength สองสี่ศูนย์ นะครับ เป็นคอนกรีต mix นะสำหรับเทพื้นเป็นคอนกรีตพอร์ตเลนนะครับ ตรงนี้เราจะเทพื้นพร้อมกันหมดเลยคุณผู้ชม ตรงนี้รออีกประมาณสัก สอง วัน เดี๋ยวเราตรวจนะครับ โครงสร้างเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนัดรถแผ่นปูนมาเทนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้วิศวกรเข้ามาตรวจก่อนว่า ตรงนี้เนี่ยผูกเหล็กถูกไหมตรงไหนต้องแก้ไขนะครับ ก่อนจะเทพื้นเราจะตรวจงานให้คุณลูกค้าอยู่ตลอดนะครับ ส่วนต่อไปเทพื้นเสร็จแล้วอยู่ด้านบนตามผมมาดูครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านคุณลูกค้ายกพื้นขึ้นมาสูงประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ สังเกตได้เลยตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราใช้เอาอิฐบล็อกเนี่ยมากั้นไว้เฉยๆซึ่งอิฐบล็อกตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะกระเทาะออกนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ อิฐบล็อกตรงนี้นะครับ กระเทาะออก ตรงนี้เราทำมาเป็นไม้แบบเฉยๆ ซึ่งไม้แบบเนี่ยมันหาได้แบบหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดนะครับ หรือเป็นแบบเหล็ก หรือเป็นแบบพลาสติก หรือจะใช้อิฐบล็อกก็เป็นแบบก็ได้ สมาร์ทบอร์ดก็ได้ ขอให้อย่างเดียวว่าแบบมันไม่แตกเวลาตอนเทปูนก็จบนะฮะ ตรงนี้เราเทยกระดับขึ้นมา สี่สิบ เซน ซึ่งตรงนี้เราก็ลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็ทำลักษณะของคานเทพื้นเหมือนกับด้านหน้าเลยคุณผู้ชม ตรงนี้ยกพื้นมาสูงจริง อ่ะผมจะก้าวขึ้นไปให้ดู อึ๊บ โอ้ย นี่เลยนะครับ คอนกรีตตรงนี้ทำการเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งระดับนะครับก็จะนะครับต่ำกว่าตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ตัวบ้านกับพื้นตรงนี้เราจะทำให้ต่ำกันต่ำกว่ากันนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วเนี่ยน้ำจะได้ไม่เทเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะต้องต่ำกว่ากัน ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้เขาออกแบบมาแบบดีมากนะครับ ซึ่งเขายกตัวบ้านเนี่ยให้สูงกว่าพื้นถนนเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามากกว่า สี่สิบเซนติเมตรนะครับ สูงมากๆคุณผู้ชม ตรงนี้ผมยืนอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าพื้นตรงนี้นะครับที่เราเทเสร็จแล้วเนี่ยเราแยกส่วนของคานด้วย แยกยังไงคุณผู้ชมดูได้เลย ตรงนี้เราจะเว้นช่องเอาไว้นะครับ เราจะไม่เทเต็ม นี่เลย เราเว้นช่องเอาไว้ เราไม่เทเต็ม นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมดูสังเกตได้จากด้านหน้าเลยคุณผู้ชมด้านหน้าตรงนี้นะมันจะเป็นคานนะครับคุณสังเกตนะครับ ตรงรั้วโครงการเนี่ยที่มันสูงขึ้นมาเป็นคอนกรีตเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าคานนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอเอานี่ จิ้มให้ดู ตรงนี้นี่คือคานทั้งเส้นเลยคุณผู้ชมดูเลยนี่คือคานยาวไปนู่นเลยเนี่ยคาน อันนี้คือคานของรั้วนะฮะเวลาทำเนี่ยถ้าคนไม่เป็นงานใช่ไหมเทอมไปเลยเทอมรั้วไปเลยคุณดูรั้วดินี่ สูงขนาดนี้ ถ้ามันพังลงมาเนี่ยผมบอกเลยนะมีโอกาสโดนตัวบ้านนะฮะ มีโอกาสโดนอย่างแน่นอนเพราะว่าเหล็กข้างบนเนี่ยสูงเลยชั้นหนึ่งขึ้นไปดังนั้นระยะล้มเนี่ย ตัวบ้านนี่ไม่รอดแน่นอนนะครับหรือถ้าล้มไปเพื่อนบ้านนี่ก็มีปัญหา ตรงนี้ถ้าจะต่อเติมย้ำเลยนะอย่าไปยุ่งกับคานของโครงการเวลาคุณเทพื้นเนี่ย คุณแยกส่วนกันเลยนะครับจะได้จบปัญหาพื้นเราซุดซุดของเรารั้วเขาซุดซุดของเขารั้วจริงๆอ่ะเขาลงเสาเข็มเนี่ยลึกน้อยกว่าตัวบ้านนะครับไม่มีโครงการไหนนะที่จะลงรั้วรั้วบ้านหรือรั้วโครงการเนี่ยตอกไปยี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยหาแทบไม่ได้เลยดังนั้น รั้วมันจะซุดของมันเองนะครับแต่ถ้าคุณลงเสาเข็มไมโครไพล์ตรงนี้ แล้วคุณไปเกาะรั้วถ้ารั้วมันไปกดพื้นตรงนี้ลงไปเนี่ย ช่างที่ต่อเติมบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรข้อพิพาทกับคุณได้ว่าจริงๆแล้วไม่ควรที่จะเอาไปเกาะนะครับแต่ถามว่าช่างต่อเติมเนี่ยอันดับแรกต้องมีองค์ความรู้ก่อนอันนี้เราจะไม่โทษท่านเจ้าของบ้านแต่ถ้าท่านเจ้าของบ้านบอกว่าให้เราเทเต็มเราต้องมีข้อตกลงกันก่อนว่าถ้าตรงนี้ถ้าผมเทเต็มแล้วนะครับไปทำความเสียหายนะครับกับรั้วหรือรั้วมาทำความเสียหายกับตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีส่วนรับผิดชอบนะตรงนี้ฝากกับท่านเจ้าของบ้านหรือฝากกับคุณลูกค้าไว้นะครับส่วนต่อไปคุณผู้ชมผมจะพาเดินไปอ้อมมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะครับหลังบ้านตรงนี้ เราก็เทพื้นแล้วนะครับ สังเกตได้เลยนะครับตรงนี้เราโปรเทคงานให้คุณลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะครับเราพยายามนะครับไม่อยากให้ตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยเกิดปัญหานะครับรวมถึงรั้วด้วยคุณผู้ชม นี่เราโปรเทคไว้ให้นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะครับเราก็ดูแลงานคุณลูกค้าเป็นอย่างดีเลยนะครับอยากให้งานออกมาดีคุณลูกค้าสามารถนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้โดยการแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับแอดไลน์ไว้ก่อนติดตามโปรโมชั่นไม่ทำยังไม่เป็นไรติดตามไว้ก่อนเราจะส่งข้อมูลดีๆให้กับคุณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งไม่เป็นการรบกวนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องสอแสงทองการช่างและตอนนี้เรามีบริษัทใหม่นะครับชื่อว่า Dev House บ้านสำเร็จรูปบ้านน็อกดาวน์ส่งทั่วไทยเลยรับประกันคุณภาพโดยสอแสงทองนะซึ่ง Dev House นี่ออกแบบโดยวิศวกรควบคุมโดยวิศวกรด้วยแล้วก็สไตล์นี่ต้องบอกเขาเลยว่า เราเลือกนะครับ สถาปนิกนะในการออกแบบดีไซน์เป็นสไตล์ที่แบบว่าทันสมัยมากๆถ้ายังไงแอดไลน์ไปดูได้นะครับสำหรับ บ้านน็อกดาวน์นะครับหรือกดเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับช่องนี้วันนี้ต้องขอตัวไปกันก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ